สวัสดีครับ ไม่พูดเยอะนะ วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟอะไรวะ No Half บอใช่ไหม เออ No Half แนวโนวาแนวโนวาเซิร์ฟตำนานเลยเซิร์ฟเนี้ยบอกเลย นี่เลย ตามเนี้ย เขาเพิ่งกลับมาเปิดวันนี้ที่ไหนวะ วันที่เก้า วันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดโอเค เขาเพิ่งกลับมาเปิด ผมก็เพิ่งมากลับมาเล่นนะนะ ไม่ค่อยรู้อะไรมาก นี่ครับ โปรโมชั่นตามนี้เลย เติมห้าสิบ ได้หัวตัวห้า ปืนกลห้า สไนสาม ก็แนวโนวาทุกคนรู้อยู่แล้ว อืม ใช่ไหม ตัวละครสามร้อย นี่นะ กิจกรรม เยอะมาก ทำคลิป YouTube วิว สองร้อยห้าสิบ วิวขึ้น ได้รับเซตคริสต์มาส เซตห้าสิบ สองเซต ห้าร้อย ห้าเซต พันวิว สิบเซต พันห้าวิว ยี่สิบเซต เนี่ย ตามเนี้ย มี stream ด้วย stream live เหรอ Facebook กับ YouTube สามสิบ นาที ห้า ห้าหมื่น ที ซี หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เซตคริสต์มาส แล้วก็ได้ยศ YouTube ด้วยนะ ถ้า stream อะ ตามนี้แหละ แล้วก็ของ on เวลา อุ้ยเซิร์ฟนี้ของเยอะนะ สายฟรีอยู่สบายอะ บอกเลย มึงไม่ต้องเติมกันละ จริงๆ ดูดิ on สามสิบนาที ได้ตัวนี้ ผมได้ไปแล้วนะตัวเนี้ยผมไป on เล่นมาสักพักนึงละ on ตามเนี้ย เซิร์ฟเพิ่งเปิดก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าคนเล่นเยอะอยู่นะ ผมมาเล่นเมื่อวานก่อน คน on ยี่สิบบวก อืม กิจอ้าว แอดมินมีกิจกรรมยืดจุดแจกชื่อสีด้วย เริ่มห้าโมง นี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย สี่โมงยี่สิบ ก็เนี่ยครับ ตามเนี่ยครับ คนเล่นเยอะอยู่นะ ไป เล่น เฮ้ย รอ อันนี้ ถ้าผมจำไม่ ถ้าผมจำไม่ได้นะ น่าจะเป็นเซตฟาร์ม อันนี้ห้าสิบ แอดมินให้มารีวิว โลแม็กยา ปกติ อืม กล่องพร้อมยิง โอเค ไป ยิงดีกว่า เดี๋ยวไปรีวิวเซตก่อน แนวโนวาเฮ้ยผมยังชอบเลยแนวเนี้ย แนวหัวเม็ดเดียวแนวกอเล็กเนี้ย อืม ต้อง มีคนด้วย ฮัลโหลนาย ฮัลโหล พี่ชาย โอ้เขาไม่ตอบผมอ่ะครับทุกคน เดี๋ยวใส่เซตห้าสิบให้ดู เดี๋ยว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 
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเซตฟาร์มก่อน นี่นะ เซตฟาร์ม หัวเม็ดเดียว สไนตรง นี่นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูห้าสิบ ตืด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 
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
เมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
บ่าวครับไม่มีอะไรครับ อย่าเพิ่งเก็บได้ไหม เฮ้ย เก็บของทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาจะเก็บของมันฟาร์มได้ อันนี้ห้าสิบ เท่อยู่นะ
ตัวตัวละครอะไรนะครับ ฮัลโหล
ตัวละคร ตัวละครออนเวลาครับ
เท่าไหร่ครับหนึ่งชั่วโมง
สามสิบนาทีมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนยิงเลย โอเคครับ ตัดมาตอนยิงเลย คนก็เนี่ย สามโมงกว่าก็ได้อยู่นะ เซิร์ฟเปิดสองวัน โอ้โห map นี้อย่างชอบ map โปรดผมเลยอะ map โนวา ใช่ปะ map snow ปะวะ ใช่ใช่ใช่ map snow เนี่ยครับ เซตฟาร์ม ปืนตรงอยู่นะ ผมเล่นมาตะเล่นมาตะเกียเนี่ยดูดิ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตรงอยู่นะ
ดึงลงด้วย
อ่า มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ โห โคตรคม โดน ไป ลุย อย่าไปหยอง โอ้โห อยู่ไหนวะ
เยสเดี๋ยวรู้สึกจะล้างโคนะเบียร์
เฮ้ มีคนรู้จักผมด้วยวะ อ่ะ เรียบร้อย เป็นไง คมเกินนะครับ นอนๆ อืม คมเกินนะครับ โทษที พอดีคมไปหน่อย อยู่ไหนวะเนี่ย มีปะวะ ได้อยู่นะ เซิร์ฟลื่นเลยนะ ดิ
ใต้ตึก
อุ้ย เชี่ย ทำไมวะ อืม มาดิ คมเกินนะครับ โทษที โห โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน
ไฟมันเยอะจังวะ มามาตั้งโล่มา
ไอ้สัตว์รัก
ใจเย็นเขา
มาตั้งโล่มาเพื่อน
เออมึงมึงวิ่งเลยเพื่อนเลย
ฮะ
มึงมึง
เอา กูยิงนะ
อ้าวโอ้ย
มึงยิง
ยังไงอะ
เหี้ย
กูดิ
ยิงไม่โดน ยิง
ตั้ง
อย่า
ไม่โดน
โล่เหรอ
ยิงกูไปเลยไปเลย
เอ้าเย็ดเค
ตั้งตั้ง
ไม่
เป็นไง
โล่เหรอ
ไม่ไม่กูไล่กันอยู่แป๊บนึงกูวิ่งไล่กันอยู่
คมเกินคมเกินนะครับ
แล้วแล้วให้กูเสือกได้ปะเนี่ย
เออมึงก็เสือกเลยมึงไล่ยิง
เอาเลยกูยิงเลยนะกูไล่ยิงนะหนึ่งสองสามเริ่มเริ่ม
อ้าวไอ้สัตว์ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คมเกินนะครับน้องๆอืม
เอาเลยอยากยิงยิงเลย
กดได้เออยังไงจับ โอ้เหี้ย ไหนวะอ๋อโอเค โหดิโหดิ ไอสัตว์โดน โดนโอ้โห
งอก
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายมันเหลือต้อง เหลือสามหกเอง
กูบอกแล้วสิล้างโค
ไม่เอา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 ไม่ไม่ไม่ แป๊บนึงนะ ได้อยู่นะมันอยู่นะ ไอ้เหี้ยโคหมดโอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โหมึงก็เกินมึงมึงลุมกูไอ้เหี้ยมึงลุมกูมึงเกินไป
เฮ้ยเพื่อนมันเสือกมันเสือกกูเพื่อนมันเสือก มันเสือก
โอ้ ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เล่นเลยสัตว์ของ กล่องความยิงดีกว่า มาดิวัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
มึงอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาดิ วัดปะล่ะ
มึงจะล่อกูคนเดียวเลยนะไอ้
วัดปะล่ะ โอ้ไม่กล้าไม่กล้ามีกูหรอกจริงมันไม่กล้ามีกับผมมาทุกคนอุ้ย โอ้ เฮ้ยถอว่ะ เอาเซตมาทำทุนเหลือมาทำบุญวะเนี่ย ของจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวด่า
ของจะหมด ของจะหมดอยู่ไหนวะ อ่าฮ่ามึงโดนกูอืม เม็ดเดียวพอจริงๆเม็ดเดียวพอ
ยิงน้องกูเหรอ
ไอ้ศาสตร์ไม่ได้เก่งมาดิไม่ลุมก็หมา อยู่ไหนวะ เหมือนมีคนเดินมา อ่าอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน อืม อ่ะ
หัวร้อนโดน
อู้บอกแล้วมันไม่รุมมันก็หมาครับอืมจริงๆบอกเลย พอแล้วของกูหมดแล้วเฮีย ท้อว่ะของหมด อ่ะ ได้อยู่นะ ไปลุย เฮ้ยอะไรอ่ะ เกินมึงยิงได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
มึงอีกแล้วโอ้ไอ้เหี้ยไม่พ้นกูจริงนะมึงอ่ะ
มึงยิงได้ไงวะ
อ่าตั้งโลตั้งโลตั้งโลเพื่อน
โล เอาเลย
เอาพี่ไม่ได้
ไม่ไหวละเอาจริงละ
ไอเบียร์
เป็นที่มึงหมุนที่อะไรตรงนี้
จริงละเดี๋ยวดูเอาจริงละ
เบียร์ เบียร์ กูพูดด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหมุนที่อะไร
เอาจริงละ อุ้ย โดนตายตายหมดเป็นไงเป็นไง โอ้โห ทนาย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  ไม่ค่อยหิวของเลย ไม่ค่อยหิวของเลยครับทุกคน
เพื่อนมึงแตกแยะแขว พี่
มีคนมามีคนมา
ฝากลูกเมียข้าด้วย
มึงยิงกูได้ไงเนี่ย โอ้ ขออีกทีขออีกที โอ้ไอ้เหี้ยเกินเกินไป ขอทีละตัวดิเฮ้ย
ก็เนี่ยหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยมาได้ นี่ไงหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ หนึ่งหนึ่งอ๋อหนึ่งหนึ่งไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูกูบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอกู
โง่ไอ้เหี้ย
ผมเล่นสไนแล้วกันนะ ผมเล่นกดไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ไอ้เวสไอ้เหี้ยตาเวส
มา ไอพวกเขี้ยมึงเจอกูพวกเขี้ย เดี๋ยวกูจัดให้ มาดิมาดิตัด อันนี้ห้าสิบนะ แรงอยู่นะเม็ดเดียวพอ เม็ดเดียวพอ เอ้ยเหี้ยเอ้ย มันโอ้โหแต่มันก็ยิงแรงอยู่นะ ไอ้เหี้ย ทำไมห้าสิบมันบางยังวะ
ห้าสิบอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลดีกว่า อืม โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงก็แค่ลุมกู โอ้โห มันกี่ตัววะเนี่ยแคนมันเนี่ย เยอะเกิน หมดแล้ววะ หมดแล้ววะของเนี่ยหมดแล้ววะ เฮ้ยแต่ห้าสิบเล่นมันจริง ตัวละเมตรอะครับ อืม ยาก แต่บางไปหน่อย มาดิ พอพอพอเดี๋ยวไปฟาร์มให้ดู เดี๋ยวปิดคลิปละ เว้ยไม่ไหวว่ะแคนมันเยอะเกินอะ ตึ๊ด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  มาฟาร์ม ไปฟาร์ม โอ้ย ถ้าใครจะมาเล่นแนะนำนะ มาเป็นแคนดีกว่า จริง พวกมันเยอะเกินเฮีย คนเดียวไม่ไหว โหย แบบฟาร์มอย่างแจ่มอะครับ อือหือ ไหนวะเนี่ย small view ไป ลุย เห็นไอ้มินบอกว่ามันมันมีฟาร์มได้เซตธรรมดา เซตลาวาที่ผมเล่นอะแล้วก็อีกเซตหนึ่งเป็นเซต rare นะ เทียบเท่าห้าสิบ ใส่ฟาร์ม ใส่ฟาร์มอยู่สบายอะครับ แน่นอน ไม่ต้องเติม มาดิ เฮ้ยแต่ map สวยนะ โอ้ยเฮียบอสตบอย่างเจ็บ เฮ้ยบอสถึกจังอะอ๋อตายละ อืมเนี่ยครับ ก็ได้ประมาณเนี้ยของฟาร์ม แล้วมันก็จะมีอีกเซตนึงอะ น่าจะเป็นเซตอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่มันน่าจะฟาร์มยากอยู่อะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไร มาก น่าจะหมดแล้วมั้ง ใครอยากกลับมาเล่นก็กลับมานะเนี่ย แนวเก่าๆเนี่ย โอ้โห แนวโนวา หัวเม็ดเดียว โดดยิงสะบัด อย่างเฟี้ยว ตามนั้นแหละ ไปละ จุ๊บจุ๊บ